วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
ปฏิบัติการระเบิดที่เกิดขึ้นเมื่อวานแน่ชัดเลยครับว่าเป็นเรื่องของกระบวนการก่อการร้ายไม่ใช่เรื่องส่วนบุคคลหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นสหรัฐอเมริกาอิสราเอลโจมตีกลุ่มกระบวนการก่อการร้ายและพุ่งเป้าไปยังประเทศอิหร่านซึ่งประเทศอิหร่านเองก็ได้ออกมาปฏิเสธและก็พยายามจะโยงใยว่าเป็นเรื่องที่อิสราเอลสร้างสถานการณ์ขึ้นเองเหตุการณ์เหล่านี้เชื่อมโยงมากับสถานการณ์ในตะวันออกกลางที่กำลังเผชิญหน้ากันอย่างรุนแรงระหว่างอิสราเอลสหรัฐและอิหร่านพร้อมที่ก่อให้เกิดสงครามได้ทุกขณะปัญหาในตะวันออกกลางทำไมถูกเชื่อมโยงมายังประเทศไทยและกระบวนการก่อการร้ายใช้ประเทศไทยเป็นฐานปฏิบัติการเรื่องนี้ต้องดูว่าในขณะนี้เนี่ยรัฐบาลไปมีความสัมพันธ์พิเศษหรือมีอะไรข้อตกลงลับๆกับสหรัฐหรืออิสราเอลหรือไม่ที่ทำให้กระบวนการก่อการร้ายไม่พอใจก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จะต้องตั้งข้อสังเกตในขณะเดียวกันรัฐบาลจะต้องพูดความจริงเหล่านี้ประชาชนได้รับทราบเพื่อจะได้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาดูแลสถานการณ์พูดความจริงนะครับสนธิญาณ ชื่นฤทัยในธรรมรายงาน